เอา อ่ะ วิธีนะครับ วิธีใช้งานสาย supply นะครับ ที่สั่งไปแบบเป็นเซตแบบเป็นเซตก็คือแบบนี้นะครับ แบบนี้อ่ะชุดนี้นะครับ ต่อเข้ากับตัวเครื่องนะครับ ต่อเข้ากับตัวเครื่องก็คือตัวนี้ ต่อเข้าแบบนี้นะครับอ่ะ ต่อเข้าแบบนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็คือสาย supply นะครับ จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ จะเป็นรุ่นใหม่ อ่าวิธีการใช้งานนะครับอ่ะ สายนะครับ มันจะแยกออกมาแบบนี้ อ่าเป็น D นะครับ กับ D แบบนี้นะครับ อ่ะ มันจะมีสองอย่างแยกกันแบบนี้นะครับ ก็คือนะครับ เอาไว้สำหรับแบตที่มีสองขั้วนะครับ เนี่ย นะครับ แบตที่มีสองขั้วพวกเสี่ยวมี่โปโกอ่า แล้วก็ Infinix รุ่นใหม่ๆ ที่มีสองขั้วนะครับ อ่ะจะต้องใส่สองสายนะครับสองสายนะครับ อันนี้ อันนี้คือทำแยกมาให้แล้วนะครับทำแยกมาให้แล้ว ก็วิธีการใช้งานก็เสียบเข้าแบบนี้ครับ เสียบเข้าอ่ะใช้หนึ่งพอร์ตนะครับหนึ่งพอร์ตแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ อ่า ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น Android เหมือนกันนะครับครับ จะเห็นไหมครับ มันจะมี A มี A มี B เห็นไหมฮะ มี A มี B นะครับ สายนะครับ อ่ะก็จะแถบมันก็จะอยู่ในเซตนี้ก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่า อ่า ส่วนตัวนี้นะครับ ส่วนสองสายนี้นะครับ ก็จะเป็น Android ทั่วไปนะครับ อ่ะเป็นสายเป็นหัวทั่วไปของ Samsung เป็น อ่า เป็นของ อ่า Samsung เป็นของพวก อ่า Oppo Vivo นะครับ อ่ะ เนี่ย เป็น เป็น Android นะครับ เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ อ่ะ แบบนี้นะครับ อ่ะ เราก็จะเสียบเข้าไป อ่ะ เสียบเข้าไปแบบนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่ะ เห็นไหมฮะ ก็จะสามารถทั้งเซตอะสามารถใช้ได้สายเส้นเดียวนะครับ อ่ะ แล้วก็เป็นแบบคีบนะครับสำหรับท่านที่อยากแบบคีบแบบนี้ก็จะเสียบเข้าไปแบบนี้นะฮะ อ่ะ แบบนี้นะครับ อ่ะ ถ้าไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ทั้งหมดนี้นะครับ ถอดออกเส้นหนึ่งนะครับ ถอดออกเส้นหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ เราจะต้องใช้ iPhone เข้าไปด้วยนะครับ อ่ะ เซตนี้คือ iPhone นะครับ iPhone ทั้งหมดนะครับ จนถึง iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ ก็คือเซตนี้นะครับ อ่ะ เซตนี้นะครับ อ่ะ จะแยกเซตนะครับ ท่านก็ อ่ะ มันจะมีตัวต่อนะครับ ที่จริงแล้วอยู่ในเนี้ย มันเป็น Android นะครับ อ่า ตัวหัวแยกนะครับ ผมไม่ได้สั่งมานะครับ แต่ว่าก็เวลาใช้งานก็ดึงออก แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ถ้าจะใช้ iPhone นะครับ เดี๋ยวหัวแยกนะครับ เดี๋ยวจะทำให้นะครับ หัวแยกพอดีของมันหมด อ่ะ ตัวนี้ มันมาทั้งเซตนะครับ แล้วก็จะมีเซตตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ อ่ะ เซตตัวนี้ก็คือเซตเข็มเนี่ย มาทั้งชุดเลยนะครับ อ่ะ เนี่ย ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เวลาซื้อ อ่า สั่งไป เนี่ย ก็จะมีเข็มไปจิ้มให้เราด้วยนะครับ เป็นกาวนะครับ จิ้ม จิ้มบวกแล้วก็จิ้มกาวนะครับ เอาไว้ช็อตนะครับ ตัวนี้นะฮะ อ่ะ อันนี้คือหนึ่งเซตนะครับ อ่ะ โอ้ทำไมมันเยอะจังวะ อ่ะเนี่ย ได้ไปทั้งเซตเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวราคาผมสรุปให้นะครับได้ไปทั้งเซตเลยโอ้ เยอะจัด แล้วก็คอยเสียบตัวนี้เอาแล้วกันนะครับ คอยเสียบตัวนี้เอานะฮะ ดึงออกแล้วก็เสียบเอาแล้วกันนะครับ คงไม่ได้ใช้พร้อมกันทั้งหมดนะครับอ่ะถ้ามีงานมาค่อยค่อยดึงสายไปเสียบนะครับ อ่ะโอเคนะครับครบเซตจัดมาให้แล้วด่วนๆนะครับ Android iPhone นะครับสวัสดีครับ